สวัสดีครับ วันนี้สวนบุญยนุชมารีวิวน้ำหมักป้าเช็งอายุ สิบปี อ่าวันนี้มารีวิว น้ำหมักป้าเช็ง อายุสิบปีขึ้นไปนะครับผม อ่านี่ครับเป็นน้ำหมักมะกรูดครับ อ่าน้ำหมักนี่น้ำหมักมะกรูดครับ มะกรูดอย่างเดียวเลย อ่าน้ำเนี่ยดำๆมันอยู่ในถังมันอาจเป็นดำๆหน่อยนะจริงๆเป็นน้ำสีน้ำตาลครับ จริงเป็นสีน้ำตาล อ่าที่ผมรวบรวมเอาไว้เนี่ยในถังเนี่ย ถังใบนี้ อ่ามันจะเป็นสีน้ำตาลหน่อย น้ำตาลคล้ำๆเป็นน้ำหมักป้าเช็งอายุสิบปีสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วล่ะ หมัก เป็นมะกรูดนะมะกรูด อ่ามะกรูดมะกรูด โอ้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูมะกรูด เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เป็นมะกรูดนะ อ่าเป็นมะกรูด อ่ากลิ่นจะหอมเป็นมะกรูดครับผมอ่านะนะกลิ่นมันจะหอม กลิ่นจะหอมมาก เป็นน้ำหมักมะกรูด แต่ใช้ทานไม่ได้แล้วครับผม อันนี้ใช้ทานไม่ได้ละ ใช้ดื่มกินไม่ได้แล้วครับผม ใช้ดื่มกินไม่ได้แล้ว ผมจะเอาน้ำหมักทั้งทั้งสามถังนี้นะครับ ถังนี้แล้วก็ ถังนี้ แล้วก็ถังนี้นะครับผม เอาไปหมัก ฟางฮะฟางข้าวเราเพื่อทำปุ๋ย ปุ๋ยของต้นไม้ต่อไป พอเอามาใช้ดื่มกินไปแล้วนะครับผม อ่า มันเป็นน้ำ เป็นสีน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลไปทางคล้ำๆก็ เอาไปเป็น ปุ๋ย ใช้หมักฟาง เพื่อทำเป็นปุ๋ยทางดินในการปลูกผัก ปลูกผักไว้รับทานกินเองครับผมอ่าจะเอาไปเป็น ปุ๋ยทางดิน ใช้หมักฟาง ฟางข้าวเราครับทำเป็นปุ๋ย พอเป็นปุ๋ยเสร็จแล้วก็เอาไปไว้ใช้สำหรับปลูกผัก พืชผักสวนครัวของเรานะครับผม อ่า ก็ส่วนมนุษย์ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ